คลิปนี้เดี๋ยวมาชมกับพระสมเด็จนะครับนะ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ เกศชโยนะครับเนาะ อย่างนี้เลยนะครับนะอ่าให้ชม ไกลๆกันชัดๆก่อนนะครับนะ อย่างนี้เลย เก่าไหมครับอ่าอย่างเงี้ย ดูง่ายนะครับนะ พระแท้เนี่ย ดูง่ายนะครับ เก่านะครับนะอย่างเงี้ยเรียกว่าเก่านะครับนะเนี่ย เป็นเกศชโยนะครับนะอีกแม่พิมพ์นึงนะครับ หูบายสีนะครับนะหูบายสีนะครับ เนี่ยตะศอกก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ย อีกพิมพ์นึงพิมพ์เข่าบวงนะครับผมก็เอาไปให้น้องๆเขาแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับเป็นเกศชโยนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับหนึ่งชั้นเดี๋ยวนับไปดูนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับนะ ถ้าท่านใด เห็นแบบนี้นะครับเก็บไว้เลยนะครับนะเห็นไหมเขางอกเขาเกิดปฏิปต่อกันเห็นไหมครับขึ้นเหมือนกับก้อนเมฆอ่ะชั้นฐานอ่ะเห็นไหมครับ แล้วก็นี่เนื้อเน่านี่นี่ เซียนชอบเรียกจริงอ่ะเนื้อเน่านะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ผมผมจะเรียก หนอนชัยไรเจาะนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยนะครับหลุมเล็กหลุมใหญ่เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับนั่นนี่อย่างนี้เลย เดี๋ยวมาชมความเป็นธรรมชาติ ของพระเก่านะครับ สมเด็จนะครับนะพิมพ์เจ็ดชั้น หรือเขาเรียกกันเกศชโยนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมปากหลุมนี่คมเลยนะครับนะ รอยมด แมลงนะครับลงเจาะกินสารพัดมดสารพัดแมลง เนื้ออย่างนี้เลยนะครับนะ ให้ท่านจำไว้นะครับถ้าเห็นตรงไหนท่านก็ เก็บเลยนะครับถ้าใครว่าเป็นพระแท้ไอ้พระเก๊น่ะนะครับนะ เก็บเลยนะครับ แสดงว่ามันดูพระไม่เป็นนะครับนะ มันไปเชื่อ ไอ้พวก ปลอมพระขาย นะครับหรือเซียนเก๊เซียนกำมะลอทั้งหลายนั่นแหละนะครับนะ ของแท้เขาเป็นอย่างนี้ เนี่ยผมจะให้ท่านชม นี่ด้านหลัง เห็นไหมครับเขาเป็นยังไง ความเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยหลุมเล็กหลุมใหญ่เห็นไหม อันนี้ส่วนมากนะครับในตระกูลเจ็ดชั้นที่ผมบอกเนี่ยจะเป็น ท่านจะเอาหัวแม่มือนะครับกดเอาท่านเห็นไหมเนี่ย ผมจะชมอย่างเงี้ย ชมอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมเนาะอย่างนี้เนาะ ท่านถึงจะเห็นนะครับนี่นี่อย่างนี้ ทางเนี้ย ด้านหลังนะครับนะทางเนี้ยเห็นไหมเนื้อเขาจะเกินอยู่เนี่ยเนี่ย ริมริมที่ หลวงปู่ท่านกดใส่กับแม่พิมพ์เห็นไหมเนี่ยเนี่ยจะเห็นอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย แต่ว่าด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับนะ ท่านก็อาจจะกดแบบดีหน่อยดีกว่าทุกองค์ว่างกันเถอะนะครับนะจะออกเรียบๆหน่อยแต่ก็ยังเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูนอยู่นะครับนะเห็นไหม ความหนาบางของแม่พิมพ์นะครับ ด้านหลังนะครับนะอย่างนี้เลย นะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะครับ ว่าเป็นพระเก่าพระแท้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ของเกศชโยนะครับของเจ็ดชั้นนะครับนะ ก็ เอาประมาณนี้นะครับเนาะไม่ต้องยาวนะครับนะแค่นี้ก็รู้กันแล้วนะครับเนาะ